มันมีผลที่ชัดเจนลดได้จริงด้วยอะไรด้วยเอาไขมันออกไปเราจะได้มีหุ่นที่สวยตั้งแต่เข้ามาก็มีเจ้าหน้าที่มาต้อนรับอย่างดีเลยค่ะให้คำปรึกษาที่ดีมากพอมาทำที่นี่ครั้งแรกก็รู้สึกดีมาก ดูดไขมันต้นขาค่ะก็พอดีเป็นคนที่ต้นขาใหญ่ช่วงล่างใหญ่ก็เลยอยากจะมาดูดไขมันออก ติดตามเพจมาตั้งนานแล้วก็ดูไปหลายเคสแล้วมีความรู้สึกว่าก็อยากเอาไขมันส่วนเกินออกก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ ก็เยอะ <laughs> เยอะมากก็ดูได้เยอะมากไม่ไม่คิดเลยได้โหได้เยอะมาก ก็แรกๆก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยทำแต่พอทำไปทำมาก็รู้สึกว่าไม่น่ากลัวอย่างที่คิดคุณหมอก็น่ารักให้คำแนะนำดีแล้วก็ชวนคุยไม่ให้เราตื่นเต้นรู้สึกดีดีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาทำที่นี่ก็แนะนำเลยนะคะเพราะว่าบริการดีแล้วก็ปลอดภัยคุณหมอก็น่ารักค่ะให้คำปรึกษาดีมากอยากให้ทุกคนมาทำกันเยอะๆค่ะเอาไขมันออกไปเราจะได้มีหุ่นที่สวย